ก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันนะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตมังงะมหาเวทผนึกมารในตอนที่ สองร้อยห้า นะครับโดยในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้กันของยูกิสึคุโมะกับเคนจาคุนะครับซึ่งบอกได้เลยว่ายังเดือดนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะได้รู้ถึงอาคมของยูกินะครับแล้วก็อาคมของเคนจาคุด้วยนะว่าอาคมในตอนที่แล้วที่เคนจาคุปล่อยออกมาเนี่ยมันคืออะไรแล้วเคนจาคุก็มีการกางอาณาเขตด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อหาในตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยจากในตอนที่แล้วเนี่ยที่โจโซโชว์ความเป็นพี่ใหญ่ของเหล่าคันคำสาปเข้าไปต่อสู้กับเคนจาคุนะครับโจโซเนี่ยได้ทำการงัดเอาอาคมต่างๆของน้องชายตัวเองออกมาต่อสู้กับเคนจาคุนะครับซึ่งถึงแม้ว่าโจโซจะสู้เคนจาคุไม่ได้เลยแต่ว่าโจโซเนี่ยก็ยังสามารถไล่ต้อนเคนจาคุจนทำให้เคนจาคุเนี่ยต้องงัดเอาอาคมแบบที่เขาไม่เคยเปิดเผยมาก่อนออกมาใช้นั่นเองนะครับผมและหลังจากนั้นยูกิสึคุโมะที่สังเกตดูการต่อสู้อยู่ตลอดเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมานะครับแล้วก็มารับไม้ต่อจากโจโซนั่นเองนะครับพอเปิดมาในตอนนี้ยูกิที่คอยสังเกตดูการต่อสู้เนี่ยก็ได้บอกกับโจโซนะครับว่านายนี่มันเป็นพี่ชายที่สุดยอดไปเลยและตอนนี้เธอเนี่ยก็เตรียมเข้าต่อสู้กับเคนจาคุนะครับส่วนโจโซที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยก็ได้ออกไปจากสถานที่ต่อสู้โอนี่จังของเราเนี่ยก็ทำภารกิจของตัวเองสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นการดวลกันแบบหนึ่งต่อหนึ่งของยูกิกับเคนจาคุนั่นเองซึ่งยูกิเนี่ยก็ได้มีการบอกนะครับว่าสเปคผู้ชายที่เธอชอบเนี่ยก็คือเป็นผู้ชายถึกทนแบบโจโซนะครับแต่เธอเนี่ยเกลียดผู้ชายแบบเคนจาคุมากๆและยูกิเนี่ยก็ได้ทำการเบ่งกล้ามตัวเองนะครับเพื่อเตรียมเข้าต่อสู้กับเคนจาคุซึ่งเคนจาคุก็รับรู้ได้เลยนะครับว่ายูกิเนี่ยคือคู่ต่อสู้ที่ค่อนข้างน่ากลัวเป็นคนที่เขาเนี่ยไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยนะครับรู้ข้อมูลน้อยที่สุดแล้วแม้แต่พวกเบื้องบนในโลกคุณไสยเนี่ยก็ยังเข้าไม่ถึงตัวยูกิเลยเคนจาคุเนี่ยเคยพยายามที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับยูกินะครับแต่ก็ไม่พบอะไรเลยซึ่งก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่ายูกิเนี่ยเธอเหมือนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่ในญี่ปุ่นปะจะไปต่างประเทศแล้วก็ไม่ค่อยทำงานอ่ะเพราะว่าเธอจะเป็นคนที่สนใจในเรื่องทำให้โลกไม่เกิดคำสาปมากกว่าจะทำงานเป็นนักคุณไสยนะครับก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีใครรู้จักเธอหรือว่ารู้ถึงพลังของเธอนะครับแม้ว่าเธอเนี่ยจะเป็นระดับพิเศษก็ตามเคนจาคุเลยคิดว่าตอนนี้เขาเนี่ยต้องอย่าผีผามเข้าไปโจมตีมั่วซั่วนะครับเขาต้องเว้นระยะห่างจากยูกิก่อนเคนจาคุได้ทำการเรียกวิญญาณคำสาประดับพิเศษออกมานะครับซึ่งเป็นวิญญาณคำสาปตัวเดียวกันกับที่เคนจาคุใช้ในการจัดการพวกทหารอเมริกันนะครับยูกิที่เห็นคำสาปตัวนี้ก็รู้สึกว่าเออมันแปลกจังมันไม่ใช่คำสาปแถวนี้ใช่ไหมเคนจาคุเนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าคำสาปตัวนี้เป็นคำสาประดับพิเศษมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวเอเชียมันมีความสามารถในการต่อต้านเทคนิคคำสาปของเป้าหมายได้เคนจาคุเนี่ยจะใช้คำสาปตัวนี้ในการดูความสามารถต่างๆของยูกิก่อนนะครับว่ายูกิเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งยูกิที่เห็นคำสาปตัวนี้ก็ไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวนะครับเธอเนี่ยได้ทำการนำชิกิงามิของเธอนะครับมาทำเป็นกลมๆเหมือนลูกบอลนะครับซึ่งเธอเนี่ยเรียกชิกิงามิตัวนี้ว่าการูด้านะครับก็คือมันชื่อการูด้า ยูกิเนี่ยได้ทำการเตะเจ้าการูด้าที่เป็นเหมือนลูกบอลเนี่ยครับไปโจมตีใส่คำสาปที่เคนจาคุปล่อยออกมานะครับและเพียงการโจมตีเดียวเท่านั้นนะครับคำสาประดับพิเศษก็ถึงกับหัวกระจุยตัวแตกเละเทะเลยเคนจาคุเนี่ยคือแบบหน้าตาตกใจมากว่ามันจะรุนแรงอะไรขนาดนี้และยูกิเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้เคนจาคุมีโอกาสตั้งตัวนะครับเธอเนี่ยได้ทำการเข้าไปประชิดตัวเคนจาคุเพื่อโจมตีนะครับเพราะว่ายูกิเธอรู้นะครับว่าตอนนี้เคนจาคุพยายามที่จะออกห่างมาจากเธอเพราะว่าเคนจาคุเนี่ยไม่รู้ว่าเธอมีอาคมอะไรแล้วก็สามารถทำอะไรได้บ้างยูกิเนี่ยก็เลยได้เข้าไปประชิดตัวเคนจาคุนะครับแล้วก็ได้เฉลยนะครับว่าอาคมของเธอเนี่ยก็คือมวลและหลังจากที่เปิดเผยแล้วนะครับยูกิก็ได้ทำการต่อยเข้าไปเต็มหน้าของเคนจาคุนะครับซึ่งถึงแม้ว่าเคนจาคุจะพยายามเอาแขนขึ้นมาป้องกันแล้วนะครับแต่ว่าแขนของเคนจาคุที่ยกขึ้นมาป้องกันเนี่ยก็โดนยูกิต่อยจนแตกหักเละเทะเลยนะครับเคนจาคุก็โดนซัดหน้าไปเต็มๆจนทำให้เคนจาคุปลิวกระเด็นออกไปจากตำหนักแห่งดวงดาวเลยนะครับผมซึ่งหมัดของยูกิเนี่ยถือว่ารุนแรงมากๆนะครับขนาดเคนจาคุแบบป้องกันเต็มที่แล้วอะก็ยังไม่สามารถป้องกันการโจมตีได้เลยตอนนี้เคนจาคุเนี่ยก็ได้ใช้ไสยเวทย้อนกลับนะครับในการรักษาสภาพแขนตัวเองแล้วก็ร่างกายตัวเองให้กลับขึ้นมาใหม่และเขาเนี่ยก็ได้รู้ถึงอาคมของยูกิแล้วนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่โดยอาคมของยูกินะครับก็คือความพิโรธแห่งดวงดารานะครับเป็นอาคมที่ทำให้เธอเนี่ยสามารถเพิ่มมวลสารจำลองนะครับให้กับตัวเองแล้วก็ชิกิงามิของเธออย่างการูด้าได้นะครับก็คือมันเหมือนเป็นการเพิ่มมวลสารหรือว่าน้ำหนักให้กับการโจมตีให้มันรุนแรงมากขึ้นนะครับเคนจาคุเนี่ยก็สงสัยนะครับว่าการที่จะเพิ่มน้ำหนักเนี่ยมันน่าจะส่งผลกระทบต่อตัวผู้ใช้พอสมควรไม่ใช่หรอแต่ว่าทำไมในตอนนี้ยูกิถึงยังสามารถเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้เร็วอยู่เพราะว่าเคนจาคุก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่เคลื่อนที่ได้เร็วมากๆการที่จะหลบการโจมตีเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถหลบการโจมตีของยูกิได้ทั้งๆที่ยูกิเนี่ยแบกรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมวลสารที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าทำไมยูกิถึงยังมี speed หรือว่าความเร็วที่มากอยู่ดีเคนจาคุเนี่ยก็ได้พบคำตอบนั้นนะครับก็คือเดิมทีแล้วเนี่ยยูกิเธอมี speed ที่เร็วมากๆกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วนะครับก็คือมีความเร็วมากๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับต่อให้เธอจะเพิ่มมวลสารขึ้นมาเนี่ยเธอก็ยังเร็วอยู่ดีเคนจาคุเนี่ยก็เลยได้เปรียบยูกิเป็นเหมือนแบบสัตว์ร้ายตัวหนึ่งนะครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถเอาชนะยูกิได้หรือเปล่าซึ่งยูกิเนี่ยก็ได้มีการวิเคราะห์เคนจาคุเหมือนกันนะครับยูกิเนี่ยมั่นใจว่าตอนนี้เคนจาคุจะมีอาคมประมาณสามอย่างนะครับอย่างแรกก็คืออาคมย้ายร่างอย่างที่สองก็คืออาคมควบคุมคำสาปของเกโทนะครับและอย่างที่สามก็คืออาคมที่เคนจาคุได้ใช้ป้องกันการโจมตีท่าซูเปอร์โนวาของโจโซในตอนที่แล้วนะครับซึ่งยูกิคาดการณ์ว่าอาคมอย่างที่สามเนี่ยมันน่าจะเป็นอาคมประเภทแบบแรงโน้มถ่วงนะครับแถมเคนจาคุเนี่ยยังสามารถใช้ไสยเวทย้อนกลับได้อีกและยังสามารถสกัดเอาพวกอาคมของคำสาปที่เขากักเก็บไว้เนี่ยมาใช้ได้ด้วยนะครับแต่ตรงข้อเนี้ยข้อสกัดอาคมของพวกคำสาปมาใช้เนี่ยยูกิคิดว่าถ้าเกิดไม่ใช่โอคุสึยูตะเนี่ยคงหัวระเบิดตายแน่นะครับก็คือยูตะเขาสามารถก๊อปปี้อาคมคนอื่นได้เยอะ มากๆใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ได้หลายอาคมโดยที่สมองไม่ได้รับผลกระทบนะครับยูกิเลยคิดว่าเคนจาคุคงไม่ได้ถึกขนาดยูตะนะครับที่สามารถใช้ได้หลายอาคมโดยที่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนะครับเคนจาคุเนี่ยน่าจะได้รับผลกระทบแหละถ้าเกิดว่าสกัดเอาพวกอาคมของคำสาปที่เขากาเก็บมาใช้หลายๆอันนะครับผมแต่ยูกิเนี่ยก็ยังมั่นใจอยู่ดีนะครับว่าตอนนี้เคนจาคุเนี่ยน่าจะมีอาคมมากกว่าสามอย่างแน่นอนนะครับเคนจาคุน่าจะมีอาคมอย่างที่สี่อยู่แน่นอนซึ่งทั้งคู่ก็ได้วิเคราะห์พลังกันไปกันมานะครับจนเริ่มรู้สึกแล้วว่าอาคมของพวกเขาเนี่ยมันช่างน่ารำคาญแล้วก็ยุ่งยากซะเหลือเกินเคนจาคุเนี่ยเลยได้มีการคิดนะครับว่าตอนนี้ยูกิเป็นระดับพิเศษใช่ไหมและแน่นอนว่าเธอเนี่ยมีพลังเวทที่สูงมากๆเธอสามารถกางอาณาเขตได้แต่ว่าทำไมตอนนี้ยูกิถึงยังไม่กางอาณาเขตออกมาเคนจาคุคิดว่าคงเป็นเพราะยูกิขาดความมั่นใจอยู่นะครับคิดว่าถ้าเกิดกางอาณาเขตออกไปแล้วเนี่ยอาณาเขตของเธอจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่าเมื่อเคนจาคุรู้แบบนั้นเนี่ยครับเขาจึงได้ทำการเริ่มเปิดฉากก่อนนะครับเคนจาคุได้มีการกางอาณาเขตออกมานะครับโดยอาณาเขตของเคนจาคุมีชื่อว่าแหล่งกำเนิดแห่งความอุดมสมบูรณ์เมื่อเคนจาคุเริ่มกางอาณาเขตขึ้นมาก่อนนะครับยูกิที่เห็นแบบนั้นเธอเนี่ยก็รีบตะโกนขึ้นมานะครับว่าเทนเกนตอนนี้แหละและท่านเทนเกนที่ยืนรออยู่นะครับก็ได้ทำการผสานมือขึ้นมานะครับพร้อมกับคิดว่าจะทันเวลาไหมนะแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่สองร้อยห้าเรียกได้ว่ายูกิก็สมกับเป็นระดับพิเศษจริงๆนะครับไล่ตอนเคนจาคุจนเคนจาคุเนี่ยต้องกางอาณาเขตออกมาเลยซึ่งยูกิเนี่ยน่าจะเก่งมากๆแหละผมว่าเธอน่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะครับโดยตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าอาคมของเธอก็คือเป็นเหมือนการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มมวลสารให้กับร่างกายตัวเองนะครับเวลาโจมตีอ่ะยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นมันก็ยิ่งแรงขึ้นใช่ไหมก็ดูดิรุนแรงขนาดที่โจมตีเคนจาคุจนแขนหักจนตัวกระเด็นออกไปได้เลยนะครับผมส่วนเคนจาคุตอนนี้เราก็ได้รู้นะครับว่ามันเนี่ยมีอาคมแบบชัวร์ๆเลยคือสามอย่างนะครับก็คืออาคมย้ายร่างที่มันใช้อยู่เป็นประจำนะครับในการย้ายร่างไปคนนู้นคนนี้อาคมต่อมาก็คืออาคมของเกโทนะครับอาคมควบคุมคำสาปหรือว่าเกินกินคำสาปนั่นเองนะครับและอาคมอย่างสุดท้ายก็คืออาคมแรงโน้มถ่วงนะครับที่เคนจาคุได้ใช้ในการป้องกันการโจมตีท่าซูเปอร์โนวาของโจโซนะครับและคาดว่าน่าจะมีอาคมอื่นๆหลังจากนี้อีกแน่นอนนะครับที่จะรอการเปิดเผยก็มารอดูกันนะครับผมว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงแล้วท่านเทนเกนเนี่ยจะมีบทบาทอะไรในการต่อสู้เพราะว่าท่านเทนเกนปกติจะถูกบอกว่าเป็นคนที่ไม่ยุ่งเรื่องทางโลกไม่ค่อยเข้ามายุ่งนะครับเป็นเหมือนอากาศเป็นเหมือนท้องฟ้าเฉยๆแต่ว่าในตอนนี้เหมือนท่านเทนเกนเนี่ยจะเข้ามาร่วมในการต่อสู้ด้วยก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าท่านเทนเกนจะทำอะไรโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้คลิปนี้เนี่ยเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งตื่นแล้วก็แสบคอมากนะครับน่าจะไม่สบายด้วยก็นั่นแหละครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ